สวัสดีครับโต้ข่าวบอลวันนี้ครับเนื่องจากโปรแกรมบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2022 โซนเอเชียก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับอย่างที่หลายคนทราบกันดีแล้วนะครับว่าทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันในช่วงเดือนมิถุนายนล่าสุดชาติต่างๆก็เริ่มเตรียมความพร้อมกันอย่างเข้มข้นอากิระนิชิโนะก็ยอมรับนะครับจากการสัมภาษณ์ล่าสุดของอากิระนิชิโนะก็ได้ยอมรับแบบตรงไปตรงมาครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ปีนี้ต้องไปแข่งที่ประเทศ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในนัดที่เหลือเนื่องจากเดิมทีมชาติไทยมีการแข่งขันตามตารางที่ค่อนข้างจะได้เปรียบจากการได้ลงเล่นในบ้านถึง2นัดจากอีก3เกมที่เหลือครับเป็นที่น่าเสียดายที่ทีมชาติไทยไม่สามารถได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยซึ่งจะเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับผู้มาเยือนเหมือนเป็นผู้เล่นคนที่12ในทางกลับกันครับงานนี้คนที่แฮปปี้ก็คือโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือของทีมชาติเวียดนามทีมจ่าฝูงของกลุ่มอยู่ในเวลานี้เนื่องจากเดิมพวกเขาเหลือเกมการแข่งขันที่ต้องเล่นในบ้านเพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็เป็นเกมที่เจอคู่ต่อกรที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่อย่างอินโดนีเซียที่มีอยู่0คะแนนในขณะนี้ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะมีการเปลี่ยนโค้ชคนใหม่เป็นชินแทยังอดีตกุนซือของทีมชาติเกาหลีใต้แต่ปาร์คฮังซอก็ยังมั่นใจครับว่าระบบทีมของเวียดนามนั้นยังลงตัวมากกว่าอยู่ครับก็ทำให้จากที่เขาจะเหลือเกมที่ต้องไปเยือนมาเลเซียและไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับก็กลายเป็นได้แข่งในสนามกลางกับมาเลเซียแทนครับซึ่งปาร์คฮังซอก็กล่าวว่าการไปเยือนในสนามที่มีแฟนบอลกว่า 100,000 คนนี่เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจอยู่พอสมควรและหากโปรแกรมเป็นอย่างนี้เขาก็บอกตามตรงเลยครับว่าเขาต้องการเก็บแต้มในการพบกับมาเลเซียและอินโดนีเซียเต็ม6คะแนนเลยครับโดยนัดสุดท้ายกับ UAE ค่อยไปดูสถานการณ์กันต่อครับว่าถึงวันนั้นเวียดนามจะเข้ารอบไปแบบสบายๆแล้วหรือไม่ซึ่งสื่อของทางอินโดนีเซียก็ได้นำข่าวนี้ไปเผยแพร่กับแฟนบอลในชาติของเขาครับปาร์คฮังซอเขาได้คาดหวัง3แต้มจากอินโดนีเซียแฟนบอลของพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกับความคิดเห็นของปาร์คฮังซอที่ได้กล่าวต่อสื่อของทางเวียดนามไว้บ้างครับซึ่งก็ถือว่าได้รับความสนใจอย่างมากทีเดียวเราไปเริ่มกันที่ ความคิดเห็นแรกกันเลยครับบอกว่าเราอาจทำได้ดีขึ้นอย่าให้เขาผ่านเข้ารอบ3คือรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่3นะครับความเห็นต่อไปครับว่าเราต้องร่วมมือกับเพื่อนบ้านในการขวางเหงียนไม่ให้เข้ารอบความเห็นต่อไปครับว่าถ้าเราชนะเวียดนาม มาเลเซียอาจจะผ่านเข้ารอบได้ง่ายขึ้นในฐานะที่2ตอนนี้แต่ถ้าเราแพ้เวียดนามมาเลจะเจอความยากในการเข้ารอบเราจะยอมให้มาเลเซียเข้ารอบหรือมาเลเซียก็ถือเป็นคู่ปรับโดยตรงของอินโดนีเซียนะครับความเห็นต่อไปครับว่าเชียร์มาเลเซียเพื่อนบ้านเราความเห็นต่อไปครับบอกว่าเราไม่กดดันชินแทยังอาจทำให้อินโดนีเซียกลับมาเหนือเวียดนามอีกครั้งความเห็นต่อไปครับว่าขอบคุณโค้ชไซมอนที่ทำให้เราเล่นสบาย ในขณะที่ทีมอื่นเครียดแทบตายโค้ชไซมอนก็คือโค้ชที่โดนปลดไปก่อนหน้านี้ของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับความเห็นต่อไปครับบอกว่าโค้ชเวียดนามพูดถูก ความเห็นต่อไปครับบอกว่าทีมเราอ่อนจริงแต่ฉันก็ภูมิใจ ความเห็นต่อไปครับว่ายังไม่ชนะสักนัดเลย ความเห็นต่อไปบอกว่าเวียดนามไม่กลัวเราหวังว่าชินแทยังจะช่วยเราดีขึ้น ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าดูสภาพของอินโดตอนนี้ความเห็นต่อไปครับบอกว่ามี0คะแนนเตรียมตัวก็แย่ชนะคงได้แต่ฝัน เหมือนการเตรียมตัวของทีมชาติอินโดนีเซียนี่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับเนื่องด้วยฟุตบอลลีกของเขาด้วยและตอนนี้ก็ยังได้ข่าวร้ายเพิ่มเติมมาอีก จากการที่โค้ชชินแทยังติดโควิดครับอาจจะต้องพักรักษาตัวอีกพักใหญ่ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าผลงานของไซมอนยอดเยี่ยมฮ่าฮ่าฉันว่าชินแทยังจะทำให้อินโดนีเซียแกร่งขึ้น ความเห็นต่อไปครับว่าถึงฟอร์มจะแย่แต่เราก็ภูมิใจ ความหยิ่งยโสของโค้ชเวียดนาม จะทำให้พวกเขาย่อยยับ ความเห็นต่อไปครับบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนในโลกฟุตบอล หวังว่าเราจะทำได้ดีในนัดเจอเวียดนาม ความเห็นต่อไปครับว่าทำไมพูดมากจังควรจะเงียบไว้ดีกว่า ความเห็นต่อไปครับว่า ล้มเวียดนามเพื่อเกรียนคีย์บอร์ดของอินโดนีเซีย ความเห็นต่อไปครับว่าเวียดนามประเมินอินโดนีเซียต่ำไป เหมือนเยอรมันทำกับเกาหลีใต้ในฟุตบอลโลก 2018 เพราะพวกเขาป้องกันแชมป์โลก สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นกับเวียดนาม ในฟุตบอลโลกแชมป์เก่าอย่างเยอรมันแพ้ให้กับเกาหลีใต้0-2 นะครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เกาหลีใต้เอาชนะเยอรมันได้ในรายการเป็นทางการด้วยครับ ความเห็นต่อไปครับว่า หวังว่าจะเก็บแต้มได้บ้าง ความเห็นต่อไปบอกว่าเกาหลีใต้ไม่เคยชนะเยอรมัน เวียดนามกับเราก็ไม่ได้ห่างชั้นกันเกินไป ความเห็นต่อไปครับว่าชินแทยังมีโอกาสเตรียมทีมน้อย ถ้าชนะได้ก็ดีเลย ความเห็นต่อไปครับว่ามองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เวียดนามนะ ไม่ใช่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน ถ้าคู่แข่งคือฝรั่งเศสหรือสเปน ค่อยว่าอีกแบบนึง ความเห็นต่อไปครับว่ามองโลกในแง่ดี โลกความจริงจะแพ้นี่สิ ความเห็นต่อไปครับว่า อยากที่จะเอาชนะเวียดนาม พวกเขาวิ่งสู้ฟัดตลอด 90 นาที แต่เราวิ่งได้ 45 นาที ครึ่งหลังหมดแรง ความเห็นต่อไปครับบอกว่า อินโดนีเซีย ไทยแลนด์ เวียดนาม มาเลเซีย ก็ระดับเดียวกัน ความเห็นต่อไปครับบอกว่าเขาก็มีจุดอ่อน ชินแทยังก็เข้ามาปรับปรุงเรื่องความฟิตแล้ว ความเห็นต่อไปครับว่าขอให้อินโดนีเซียชนะเวียดนาม ความเห็นต่อไปบอกว่า ถึงยากโอกาสยังมี ความเห็นต่อไปครับว่ารอดูมาเลเซียเจอเวียดนาม บอลโลกนัดที่เหลือนี่น่าดูทุกนัดครับในกลุ่มนี้ เพราะว่าโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับหลาย ๆ ทีมครับ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าได้ข่าวมาเลเพิ่มแข้งโอนสัญชาติเข้ามาอีก 4 คน4 คนนี้มีใครกันบ้างก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ความเห็นต่อไปครับว่าเหมือนซูมาเร่ก็หมายถึงนักเตะที่โอนสัญชาติเข้ามานะครับซูมาเร่นี่คือไม่ได้มีพ่อหรือแม่เป็นชาวมาเลเซียเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าเขาคุยได้ในปีนี้ อย่าลืมเหนือฟ้ายังมีฟ้า ความเห็นต่อไปครับว่า ยิงแล้วมั่นหน้ามากก็หมายถึงปาร์คฮังซอนะครับ ความเห็นต่อไปครับว่า ชนะหรือเปล่าไม่รู้ แต่ชินแทยังเก่งกว่าเยอะ น่าจะสู้ได้ดี เมื่อเทียบกับปาร์คฮังซอนะครับ ความเห็นต่อไปครับว่า ปัญหาเราไม่ได้อยู่ที่โค้ชขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วในตอนนี้ ความเห็นต่อไปครับว่า อินโดนีเซียมีลีกมาหลายสิบปี แต่ทีมชาติยังคงอ่อนแอ ความเห็นต่อไปครับว่าอาจมีเซอร์ไพรส์งานนี้ ความเห็นต่อไปครับว่าสมาคมเรายังมีกลิ่นอายของการเมืองซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติอินโดนีเซียก็เคยโดนแบนในระดับนานาชาติแล้วนะครับ จากการที่ การเมืองเข้ามาแทรกแซงฟุตบอลครับ ความเห็นต่อไปครับว่าโค้ชปาร์คเก่งจริงเปลี่ยนเวียดนามได้รวดเร็ว แต่ไม่เห็นต้องหยิ่งยโสขนาดนี้ฮ่าฮ่าความเห็นต่อไปครับว่า ฉันชอบที่อินโดถูกมองข้าม ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าอินโดนีเซียสามารถตัดแต้มของเวียดนามได้นี่ฮือฮาแน่นอนครับงานนี้ ความเห็นต่อไปครับว่า เราจะเล่นได้ง่ายขึ้น ความเห็นต่อไปครับบอกว่า AFF 2016 เราก็ชนะเขามาแล้ว ความเห็นต่อไปบอกว่า ชินแทยังเป็นโค้ชตั้งแต่แรกเราคงไม่แพ้มาเลเซีย ก็ยังแค้นอยู่นะครับ แพ้มาเลเซียคาบ้าน ความเห็นต่อไปครับว่า เวียดนามดีกว่าอินโดนีเซียในตอนนี้ต่อไปว่าน่าอายแทนสมาคม ต่อไปครับบอกว่าเก่งขึ้นมาแล้วมาดใหญ่เลยนะ หมายถึงเวียดนามนะครับ ความเห็นต่อไปครับว่า ขอให้ดีขึ้นก็เป็นการอวยพรให้กับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ยังมีความหวังอยู่ครับฟุตบอลลูกกลมๆ ความเห็นต่อไปครับว่า ต้องคอยดูพัฒนาการเพราะล่าสุด ทีมชาติเวียดนามนี่ก็เพิ่งสูญเสียกองกลางตัวเก่งที่เขาดึงไปช่วยทีมในชุดซีเกมด้วยนะครับ อย่างดูฮุงดุง ถูกเสียบข้อเท้าบิดสยองขวัญเลยนะครับ งานนี้น่าจะพักรักษาตัว และคงจะหายเจ็บไม่ทันฟุตบอลโลกในเดือนมิถุนายนนี้ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการยืนยันว่าต้องพักกี่เดือนจากทางแพทย์นะครับ แต่ภาพที่ออกมาค่อนข้าง น่ากลัวเลยทีเดียว ความเห็นต่อไปบอกว่าแฟนบอลต้องสนับสนุนทีมต่อไป ความเห็นต่อไปครับว่า ดีกว่าอินโด แต่ก็เคยร้องไห้คาบ้านมาแล้ว ไม่มีอะไรแน่นอนก็คือในรายการ AFF ปี 2016 เนี่ยนะครับ ที่เวียดนามตกรอบรองชนะเลิศคาบ้านของตัวเองครับ ความคิดเห็นต่อไปครับว่าเจอ UAE ไทย เวียดนามน่าดูทุกคู่ นี่คือโปรแกรมที่เหลือของทางทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับว่า รู้สึกเหมือนเป็นยักษ์ใหญ่เอเชีย โฟกัสตัวเองดูไทยเป็นตัวอย่าง ความเห็นต่อไปครับว่า ขอให้เวียดนามตกรอบปาร์คโดนไล่ออก เวียดนามกลับมากาก ความเห็นต่อไปครับว่า เชียร์ตัวแทนอาเซียนดีกว่า อาจจะหมายถึงใครก็ได้นะครับ ความเห็นต่อไปครับว่า ถ้าแพ้ปาร์คเตรียมอาย ความเห็นต่อไปบอกว่าชินแทยังมีเวลาดูฟอร์มผู้เล่นไม่มากแล้ว ความเห็นต่อไปครับว่าปาร์คมาเวียดนามเก่งขึ้น ความเห็นต่อไปครับว่าเวียดนามคนน้อยกว่าแต่เก่งกว่าเรา ความเห็นต่อไปครับว่าเวียดนามดูดีกว่า แต่รอการเจอกันของสองโค้ชเกาหลีใต้ไม่ไหวแล้ว ความเห็นต่อไปครับว่าเล่นที่ UAE เวียดนามไม่มีความได้เปรียบอะไร มาเลเซียอาจชนะเวียดนามได้ ความเห็นต่อไปครับว่าโค้ชยิงนะ แต่เรายังมีโอกาสเล็กๆ ความเห็นต่อไปครับว่า สมาคมฉลาดเองที่เลือกโค้ชไซมอนมาก็เหมือนกับประชดนะครับ ความเห็นต่อไปครับว่า เพราะว่าตอนนี้ทีมชาติเขาเป็นทีมชาติเดียวที่หมดลุ้นไปแล้วนะครับ ความเห็นต่อไปครับบอกว่าปาร์คยโสไม่คิดบ้างชินแทยังเคยชนะเยอรมัน ความเห็นต่อไปครับว่าโค้ชเราอาจทำได้ความเห็นต่อไปครับบอกว่าเทียบเยอรมันเวียดนามดูกระจอกเลยความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเวียดนามมีลุ้นอินโดนีเซียลองทีมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ผลอาจจะไม่ได้พลิกโผอะไรเพราะว่า ชินแทยังอาจจะถือโอกาสนี้ในการเฟ้นหาผู้เล่น ในการจะใช้ในรายการต่อๆไปนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับว่าได้ไปเอเชียนคัพก็ดีแล้วหลังจากรายการนี้ สำหรับทีมไหนที่ไม่ได้เข้ารอบต่อไปก็ยังมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งในการคัดเลือกเอเชียนคัพซึ่งเป็นรายการใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียแล้วความคิดเห็นต่อไปครับว่าต้องออกใต้เงาเวียดนามให้ได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เวียดนามก็เคยอยู่ใต้เงาของอินโดนีเซียมานานนะครับ ฟุตบอลก็มีฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับยามที่เราฟอร์มดีก็อย่าไปดูถูกเพื่อนบ้าน ให้นึกถึงวันที่เราฟอร์มไม่ดีบ้างนะครับส่วนหลังจากที่อากิระนิชิโนะได้ให้สัมภาษณ์แล้วจะมีสื่อของทางเพื่อนบ้านเอาไปเล่นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวทางโต้ข่าวบอลจะสืบและนำข่าวมาแปลให้กับแฟนๆโต้ข่าวบอล เช่นเดิมสำหรับท่านใดที่อยากติดตามข่าวสารกีฬาบอลก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โต้ข่าวบอลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ